จอแผนการเล่นลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเรียกได้ว่าเอเวอร์ตันเล่นโคตรโหดเลยนะครับเสียบดุมากๆเลยส่วนโชต้านั้นเลี้ยงเข้าไปยิงนะครับโหดมากๆเลยแล้วก็ครึ่งหลังแก้เกมมาดีนะครับเมื่อเทียบกับครึ่งแรกสวัสดีครับกลับมาพบกับโอเวอร์ฟุตบอลและสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นวิเคราะห์เจาะแผนหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมที่โคตรสำคัญของลิเวอร์พูลเลยเพราะว่าพลาดมาหลายเกมนะครับจึงทำให้เกมนี้เนี่ยอ่ะก็ต้องนะครับเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพราะว่าความกดดันและการกับเกมเมอร์ซี่ไซด์เพราะว่าเล่นเดือดเล่นแรงแน่นอนนะครับไม่มียั้งเลยละสำหรับเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมเลยนะครับที่แฟนหงนั้นก็ใจตุ๊บๆต่อมๆเลยละโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบเก้าบาทหรือสมัครรายเดือนนะครับเพียงหกสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นมากมายและยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายหลากหลายด้วยนะครับเช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max โฟร์ เค ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก add ไลน์มาที่ Berry โฟร์ เค ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดอย่าลืม add ไลน์มา Berry โฟร์ เค หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยก็สำหรับเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าแบ็คขวาเทรนต์อาร์โนนั้นก็เจ็บอยู่นะครับคอนเนอร์แบดลี่นั้นก็ยังไม่สามารถลงเล่นได้แบ็คขวาเกมนี้ก็เลยเป็นเคอร์ติสโจนนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าโจนจริงๆเนี่ยก็เคยเล่นนะตำแหน่งนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นฤดูกาลก่อนแล้วก็ผู้รักษาประตูนั้นเป็นเควินเคเลเฮอร์นะครับเพราะว่าอลิสันเบเกอร์นั้นเนี่ยเกิดอาการ concussion ก็ยังไม่พร้อมในการเล่นเกมนี้คือถ้ากลับมาได้แน่นอนว่าเกมหน้ากลับมาได้แน่นอนก็สำหรับเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเริ่มเกมมาเนี่ยสำหรับผมมองว่าถือว่าช้านะครับกว่าหลายๆเกมที่ผ่านมาคือบอลค่อนข้างอืดๆแล้วก็เหนื่อยมากๆอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำสั่งของโค้ชนะเพราะค่อนข้างชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยพยายามลด tempo ตัวเองนะครับให้เล่นแบบช้าที่สุดแล้วก็ชัวร์ที่สุดเลยซึ่งอันนี้เนี่ยให้ผมเดาสองอย่างนะอย่างแรกนั้นก็คงจะรู้แหละว่าเอเวอร์ตันนั้นเนี่ยค่อนข้างเล่นหนักอยู่แล้วในการเจอลิเวอร์พูลนะครับก็คงพยายามเล่น save ตัวเองเอาไว้แล้วก็อีกมุมนึงก็คงไม่อยากจะโดนสวนกลับด้วยการจ่ายบอลเสี่ยงๆหลายจังหวะนะครับก็เลยพยายามเล่นให้ make sure มากที่สุดเลยแต่ปรากฏว่าเกมนี้เอเวอร์ตันเนี่ยโอ้โหผมมองว่าวางแผนเกมมาค่อนข้างดีนะครับอย่างเช่นอาถ้าลิเวอร์พูลนั้นจะเซตบอลจากแดนหลังเนี่ยก็พยายามให้ผู้เล่นนั้นยืนคุมโซนสูงไปเลยนะครับแต่ไม่ถึงขนาด press หนักนะแต่ปิดทางจ่ายบอลของลิเวอร์พูลและนะครับเมื่อเคอร์ติสโจนนั้นนะด้วยความที่ว่าเล่นแบ็คขวาในเกมนี้ใช่ไหมเมื่อโจนได้บอลปั๊บเนี่ยเอเวอร์ตันนั้นนะครับพยายามนะครับคุมโซนและปิดทางจ่ายของโจนเพื่อให้โจนนั้นผิดพลาดแต่ก็ต้องชมว่าเกมนี้ถือว่าโจนทำได้ดีนะครับคือช็อตไหนที่มันอันตรายจริงๆก็ชัดเจนว่าโจนนั้นก็จะไม่พยายามนะครับจ่ายบอลเสี่ยงๆนะครับเพื่อให้เสียบอลจากแดนหลังหรือตัดไปฝั่งลิเวอร์พูลนะครับพอลิเวอร์พูลนั้นพยายามจะเซตเกมรุกนะครับใส่ทางด้านเอเวอร์ตันเห็นชัดเจนว่าตอนแรกเนี่ยลิเวอร์พูลพยายามเซตนะครับจากบอลแดนกลาง แต่เอเวอร์ตันนั้นก็แก้เกมมาดีนะครับไม่รู้ว่าเป็นแก้หน้างานหรือว่าเป็นการเซตไปเลยเพราะเอเวอร์ตันนั้นพยายามคุมโซนและแพ็คนะครับตรงกลางให้มันเยอะมากๆทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถเลยนะครับที่จะขึ้นบอลจากแดนกลางได้มันก็จะมีกราเฟนแบกที่พยายามนะครับที่จะขึ้นไปก็คือลากบอลขึ้นไปเองแต่ก็ออกได้แบบทางปีกนะครับไม่ได้แบบมุ่งไปทางตรงโซบอสไลนั้นพลิกเกมไม่ได้เลยในช่วงครึ่งแรกนะครับคือได้บอลปั๊บก็ต้องแตกกลับนะครับส่วนแม็กอลิสเตอร์นั้นพอขึ้นไปปั๊บเนี่ยมันคือพยายามเก็บบอลเนี่ยก็จะถูกกระแทกกระทันนะครับจนไม่สามารถออกบอลที่ถนัดได้นะครับจึงทำให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างจะถูกปิดตายแล้วก็ป้อแป้พอสมควรลิเวอร์พูลนั้นจึงนะครับมีการปรับแผนโดยเน้นการโจมตีจากริมเส้นแทนนะครับแล้วก็เน้นไปเลยนะครับในฝั่งของดีอาร์ตก็คงจะพยายามซื้อเกมรุกของดีอาร์ตเลยนะครับเพราะว่าดีอาร์ตนั้นอ่ะก็มี skill การลากเลื้อยบอลที่ดีนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้เยอะนะครับแต่ผมมองว่าเป็นจุดดีนะเพราะอะไรเพราะเอเวอร์ตันเล่นหนักมากๆเลยนะครับและทำให้เนี่ยพอดีอาร์ตได้บอลปั๊บเอเวอร์ตันก็รู้ว่าดีอาร์ตเลี้ยงบอลดีนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเวลาเข้าบอลกับคนอื่นนั้นเนี่ยจะเข้าหนักมากๆแต่กับดีอาร์ตในช่วงแรกๆนั้นเนี่ยก็ยังไม่เข้าเสี่ยงมากมายอะไรเพราะว่ากลัวที่จะฟาวไงแต่เอเวอร์ตันเกมนี้เล่นคาบลูกคาบดอกบ่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ช็อตที่แม็กอลิสเตอร์นั้นเนี่ยโดนเปิดปุ่มค้างเอาไว้ผมบอกเลยนะว่าแม่งควรใบแดงสุดๆเลยกรรมการก็สอตอเหมือนเดิมนะครับอ่ะแล้วพูดแค่นี้แล้วกันนะครับคือกรรมการก็แบบเนี้ยซึ่งเกมลิเวอร์พูลในเกมนี้ก็ชัดเลยนะครับว่าก็ทำเกมได้นะครับจากริมเส้นเท่านั้นเลยนะครับเกมมันก็ค่อนข้างตื้อๆตันๆและเอเวอร์ตันก็รอนะครับจังหวะเนี่ยที่สกัดบอลได้และสวนกลับและการสวนกลับเนี่ยก็วางแผนมาดีนะครับให้เบโต้นั้นก็คือยืนเป็นหน้าเป้าใช่ไหมและเกมนี้เบโต้ผมบอกเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรของโคตรปั่นป่วนเลยเก็บบอลดีมากๆนะครับโหม่งชงให้กับเพื่อนหรือแม้กระทั่งเก็บบอลล้มยากนะครับและลิเวอร์พูลกองหลังเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมจริงๆเป็นปัญหามาหลายเกมแล้วก็คือปล่อยบอลตกง่ายเกินไปเพราะตามหลักจริงๆแล้วกองหลังไม่ควรปล่อยบอลตกนะครับมีสองช็อตเด่นๆเลยนะครับที่ปล่อยบอลตกและทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเกือบเสียประตูนะครับแล้วก็ฟานไดค์เกมนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่านะครับค่อนข้างเล่นพลาดเยอะมากๆเลยพลาดมากกว่ามาตรฐานตัวเองไปค่อนข้างมากอันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับคือลิเวอร์พูลนั้นเกือบเสียประตูบ่อยมากๆเลยในช่วงครึ่งแรกนะครับโชคดีแค่ไหนแล้วนะครับลูกที่เบโต้หลุดไปและไปชนเสาหรือแม้กระทั่งลูกล้ำหน้านะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นไม่โดนไปเสียก่อนซึ่งได้ให้ผมมองนะปัญหาหลักๆเกมนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือแดนกลางไม่สามารถทำเกมได้แล้วหนึ่งอย่างที่สองเลยนะครับกองหน้าตัวเป้าอย่างโชต้านั้นเนี่ยก็ไม่สามารถเก็บบอลหรือว่าชงเกมให้กับเพื่อนได้เลยทำให้เกมของลิเวอร์พูลนั้นก็ถูกบีบนะครับให้ไปเล่นริมเส้นนะครับและแน่นอนว่าการเล่นริมเส้นนั้นเนี่ยโอเคมันอาจจะมีพื้นที่เยอะนะครับแต่มันโอกาสการเข้าทำมันน้อยอย่างดีอาร์ตนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความอันตรายอะไรมากมายนะครับก็ได้แค่เลี้ยงวนไปวนมาหรือแม้กระทั่งซาร่าเมื่อได้บอลปั๊บเนี่ยก็จะถูกซ้อนสองในทันทีนะครับจึงทำให้ถ้ามองในเชิงเทคนิคละกันในช่วงครึ่งแรกผมมองว่าเอเวอร์ตันของเดวิดมอยนั้นเนี่ยก็มีการเซตระบบนะครับการเล่นเนี่ยหรือว่ามีการวางแผนการเล่นนะครับที่ดีกว่าในฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้จะดูว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นฝ่ายที่ครองบอลมากกว่าก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างความอันตรายอะไรนะครับให้กับทางด้านเอเวอร์ตันสักเท่าไหร่นะครับแตกต่างจากเอเวอร์ตัน ที่มีโอกาสแล้วก็สามารถสร้างความอันตรายให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับแต่แน่นอนว่าบอลนั้นต้องนับที่สกอร์ในท้ายที่สุดแล้วนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครได้ยิงประตูก่อนทีมทีมนั้นก็จะกุมความได้เปรียบในทันทีเพราะเกมในตอนเนี้ยมันก็ดูกักกักตื้อๆตันๆไปนะครับก็มันเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้มันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละพอมาครึ่งหลังนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอาร์เนอร์นั้นน่าจะมีการแก้แผนเยอะมากๆนะครับอย่างแรกเลยผมเห็นว่านักเตะลิเวอร์พูลนั้นมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นและนะครับมีเกมที่เร็วมากยิ่งขึ้นอย่างที่ผมบ่นไปในช่วงครึ่งแรกว่าลิเวอร์พูลเล่นบอลค่อนข้างเอื่อยมากเลยนะแต่ครึ่งหลังนั้นบอลนั้นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับและอีกสิ่งหนึ่งเลยช่วงครึ่งแรกลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถเจาะนะครับแดนกลางของเอเวอร์ตันได้แล้วก็นักเตะมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนั้นดูไม่ค่อยกล้านะครับที่จะจ่ายบอลทะลุช่องเอาบอลขึ้นไปข้างหน้านะครับเน้นออกปีกอย่างเดียวพอครึ่งหลังมีการปรับแก้เกมนะครับโดยให้กองกลางนั้นอ่ะพยายามลากขึ้นไปเลยพยายามจะจ่ายบอลทะลุขึ้นไปนะครับสลับกับการเอาบอลออกปีกนะครับทำให้กองหลังเอเวอร์ตันที่ก่อนนะเนี่ยมันคุมโซนแพ็คแน่นมากตรงกลางเนี่ยเมื่อโดนแบบสลับการเข้าทำปั๊บเนี่ยทำให้กองกลางแล้วก็กองหลังของเอเวอร์ตันนั้นรวนมากๆเลยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเริ่มเปิดช่องในการเข้าทำได้แต่ก็เหมือนเดิมนะเอเวอร์ตันนั้นเนี่ยก็เล่นสไตล์เดิมเลยพยายามโต้กลับและสวนกลับเพียงแค่ว่าไม่คมเท่านั้นเองนะครับจริงๆเนี่ยมีโอกาสหลายหนมากๆเลยและผมมองว่าการแก้แผนของอาร์เนอร์ในครึ่งหลังนั้นถือว่าทำได้ดีนะคือพยายามให้นักเตะนั้นเนี่ยดวลเดี่ยวตัวต่อตัวไปเลยกับเอเวอร์ตันเสียบอลก็เสียนะไม่เป็นไรนะครับแต่พยายามดวลไปเยอะๆนะครับทำให้กองหลังเอเวอร์ตันนั้นก็ถอยร่นลงมาบ่อยมากๆและเป็นที่มาที่ไปนะครับกับการที่ลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูนำ หนึ่งศูนย์ ลูกนี้เนี่ยต้องชมก่อนเลยว่าเป็นการเซตบอลจากแดนกลางที่ลิเวอร์พูลนั้นไม่กล้าทำแล้วก็ลูกนี้นะครับกองหลังเอเวอร์ตันนั้นพยายามถอยร่นลงมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็โชต้านั้นล็อกไปหลายจังหวะแล้วก็ได้จ่อๆในการยิงอันนี้ก็ต้องชมนะครับความสามารถของโชต้าที่สามารถล็อกไปได้ขนาดนั้นแล้วก็ต้องชมนะครับการนวดเกมของลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ที่พยายามนะครับเจาะทั้งกลางเจาะทั้งปีกทำให้เอเวอร์ตันนั้นเนี่ยลงและถอยลงมาต่ำมากๆลิเวอร์พูลเลยมีพื้นที่ในการเล่นและก็เข้าทำได้ถือว่าเป็นความผิดพลาดเลยล่ะด้านเกมรับนะครับของฝั่งเอเวอร์ตันและพอลิเวอร์พูลขึ้นนำได้ปั๊บเนี่ยเห็นได้ชัดว่านักเตะลิเวอร์พูลนั้นกลับมาเล่นนะครับในรูปแบบนะครับที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นคือเหมือนกับลิเวอร์พูลช่วง top ๆก่อนนั้นเนี่ยที่เล่นนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆไปนะครับแต่ไม่ได้แบบเอื่อยๆนะพยายามสร้างสรรค์พยายามจินตนาการนะครับดูเล่นเก่ามากขึ้นนะครับก็อาจจะผ่อนคลายและการความเครียดที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยแพ้บ่อยนะครับก็มีทั้งแพ้มีทั้งเสมอใช่ไหมมีตกรอบนะครับบอลถ้วยมันก็คงกดดันมากๆนั่นแหละนะครับพอแบบว่าเกมนี้เนี่ยพอนำเอเวอร์ตันได้ปั๊บลิเวอร์พูลนั้นคลายความผ่อนคลายไปได้เยอะเลยแล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆนะเกมนี้นะครับเคอร์ติสโจนนั้นมีหลายจังหวะเลยที่ดันขึ้นไปสูงมากๆเลยนะครับเพื่อเพิ่มผู้เล่นตำแหน่งกองกลางขึ้นไปอีกนะครับถามว่าทำไมนะครับก็แน่นอนว่าในเมื่อนะครับฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยจุกกันตรงกลางเยอะนะครับเมื่อเคอร์ติสโจนขึ้นไปปั๊บมันก็จะมีคนในการถูกประกบมากยิ่งขึ้นก็เป็นการแก้แผนนะในการคลายนะครับแผงกองกลางของเอเวอร์ตันไปด้วยและหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็พยายามเล่นบอลนะครับชิ่งวันทูมากยิ่งขึ้นนะครับเล่นจ่ายบอลสั้นนะครับมากกว่าปกติ อาจจะมีสลับเล่นบอลยาวบ้างในช่วงจังหวะที่บอลไม่สามารถเซตจากหลังได้เพราะเอเวอร์ตันบีบนะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้โอเคนะสำหรับผมนะครับแต่มันก็จะมีบางช็อตที่พลาดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นช็อตที่เข้าใจได้นะครับเอเวอร์ตันนั้นเนี่ยเริ่มผ่อนเกมรับนะครับเพราะว่าต้องการเล่นเกมรุกเพื่อจะไล่ตามลิเวอร์พูลให้ได้ลิเวอร์พูลนั้นก็เริ่มมีช่องในการเข้าทำส่วนเอเวอร์ตันนั้นผมก็มองว่าการเล่นเกมรุกของพวกเขานั้นก็ยังปั่นป่วนลิเวอร์พูลอยู่นะโยน bomb ยาวมาเลยนะครับให้เบโต้ไงเบโต้ก็ชงให้เพื่อนหรือกินทำเองแต่ประเด็นหลักๆเลยเนี่ยเบโต้นั้นดันไม่คมนะครับหรือว่าเพื่อนนั้นไม่คมนะครับเลยทำให้เอเวอร์ตันนั้นก็พลาดโอกาสหลายจังหวะด้วยก็นับว่าเป็นเรื่องดีนะครับเกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าเกมรับของลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับในช็อตการดวลตัวต่อตัวคือหลุดบ่อยมากๆเลยและหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็ส่งดาร์วินนูนเยสมานะครับพอส่งดาร์วินมาปั๊บเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นเริ่มเล่นบอลยาวมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือใช้ความเร็วของดาร์วินในการเข้าทำแล้วก็ใช้ความเร็วของดาร์วินนั้นพยายามกระแทกกระทันนะครับเกมรับนะครับของด้านเอเวอร์ตันก็ถามว่ากระเตื้องขึ้นไหมก็ดีแค่บางจังหวะนะครับยังไม่ได้ถือว่าเปลี่ยนอะไรมากขนาดนั้นแต่ก็โอเคนะครับถือว่าเป็นการขู่กองหลังเอเวอร์ตันพอสมควรเลยนะครับไม่ให้กองหลังเอเวอร์ตันนั้นกล้านะครับที่จะดันขึ้นสูงในการเอาประตูได้แล้วก็เกมนี้เนี่ยผมกะไม่ด่าเอเวอร์ตันเลยนะเรื่องเล่นเกมแรงกับลิเวอร์พูลเพราะว่ามันก็เล่นแรงมาตลอดอยู่แล้วแต่ไอช็อตไอสองช็อตไอช่วงท้ายเกมนะครับช็อตที่โซโบโดนหรือนะครับพิกฟอร์ดเนี่ยเตะนะครับทางด้านดาวินไอ้นี่ผมว่าน่าเกลียดนะมันแอบดูจงใจชัดๆเลยนะครับที่เตะใส่ดาวินอย่างนั้นนะฮะและกรรมการนั้นเนี่ยโหเรียกได้ว่าเป่าก็ถือว่าแย่มากเลยที่ผมบ่นเนี่ยไม่ได้ต้องการความได้เปรียบอะไรนะแต่ผมไม่อยากให้นักเตะเจ็บอะคือมันเล่นแรงเกินไปหลายจังหวะเลยเอเวอร์ตันเกมนี้และเมื่อไม่มีการปรามนะครับผู้เล่นฝั่งเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันนั้นเนี่ยก็เล่นหนักไปสี่กลัวอะไรนะครับในเมื่อกรรมการนั้นไม่สามารถคุมเกมอยู่ได้แล้วก็เกมนี้นะครับมีการทดเวลาบาดเจ็บไปหกนาทีนะครับแหมใจแทบจะหล่นเลยนะทดอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วก็มีช็อตที่เคอร์ติสโจนนั้นโอ้โหเรียกได้ว่าสกัดบอลโคตรเทพเลยนะครับคือพี่แกสนไหมที่จะเล่นแบ็คขวากับลิเวอร์พูลถ้าหากเทรนไปแล้วนะครับเกมนี้ผมชมเลยนะโจนเล่นดีมากๆในฐานะแบ็คขวาของลิเวอร์พูลแล้วก็จบเกมไปลิเวอร์พูลนั้นสามารถเก็บสามแต้มที่สำคัญได้กับเกมเอเวอร์ตันนะครับโคตรสำคัญเลยนะเพราะว่าเล่นกับเอเวอร์ตันนั้นไม่ใช่งานง่ายแน่นอนและลิเวอร์พูลนั้นสามารถเก็บสามแต้มได้ขึ้นนำอาร์เซนอลนะครับสิบสองแต้มและนะครับก็คือเหลือเกมการเล่นอีกแปดเกมเลยด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่สามารถนะครับคว้าแชมป์ได้เนี่ยเป็นอะไรที่มันห่วยมากเลยนะกับการนำขนาดนี้แล้วก็เกมที่เหลือที่มันน้อยมากๆและเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นเดี๋ยวถูกๆได้ไถเนี่ยเดี๋ยวคว้าแชมป์ได้แน่นอนก็แฟนลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับอยู่ที่ว่าตอนนี้อ่ะก็ต้องเร่งฟอร์มพยายามพัฒนาตัวการเล่นของนักเตะขึ้นไปให้ได้มากกว่าเดิมนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ